สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็เจอกันนะครับเช่นเคยกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 5 นะครับเดือน 11 2568 ของเราเมื่อวานนี้มาแค่เด่นรองนะครับพี่ๆเนาะก็คือมาแค่เด่นรองเนาะในสายรูดกับตัวเจาะไม่มานะครับ ลาวสตาร์ผมให้ 6 กับ 0 เนาะผลที่ออก 11807 นะครับเนาะก็เฉียดไปแต้มเดียวเนาะให้ 6 กับ 0 แต่ว่ามา 07 6 ไม่มาท่านใดเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 07 นะครับมาแค่เลขเด่นรอง ลาวสตาร์ VIP ให้ 0 กับ 6 เหมือนกันนะครับผลที่ออก 83208 นะครับ 6 ไม่มาท่านใดเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 08 นะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกแนวทางที่ผมแนะนำว่าท่านใดชื่นชอบในรอบลาวสตาร์ VIP เนาะสายวิ่งสายรูดให้ดูผลลาวสตาร์นะครับ2ตัวบนล่างแล้วเลือกตัวเด่นตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดในรอบนี้เมื่อวานนี้8 มานะครับแล้วก็ 0 มานะครับก็ถือว่ามา 2 คู่เนาะ นะครับท่านใดเลือก8กับ 0 วิ่งรูดก็ได้เฮนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ 5 นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆวันนี้ขอให้ปังๆเนาะ ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 3 30 31 38 71 74 78 3 ตัวให้ไปที่ 7 3 8 38 31 71 นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะหวยลาวสตาร์ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ ผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับผมสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 1 2 1 3 1 8 7 2 7 3 7 8 3 ตัวนะครับ 1 7 8 นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์ แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่5เนาะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆแนวทางนะครับที่แอดวางให้เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ